สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ตำนานพ่อกรรชัย ย้อนคดีรถมินิเป็นยุคโซเชียล ผมต้องไปอยู่ในนรก หนุ่มกรรชัยเจอชาวเน็ตส่งข้อความเข้ามาแซวเจ้าตัว ขณะอ่านข่าวในรายการหนึ่งปมพระเอกเกาหลี คิมซอนโฮ ที่กำลังฮอตหนักจากซีรีส์โฮมทาวน์ชาชาชา ในบทหัวหน้าห้อง ถูกอดีตแฟนสาวออกมาแฉ เรื่องการให้ไปทำแท้ง อ้างว่าจะแต่งงานว่าดีนะสมัยก่อนไม่มีโซเชียล ไม่งั้นผู้หญิงที่ออกมาแฉพ่อไม่เว้นแต่ละวันเหมือนกัน โดยหนุ่มกรรชัยย้อนเหตุการณ์ตัวเองว่า เชื่อปะสมัยก่อนขนาดไม่มีโซเชียล ตอนที่มีข่าวผมเรื่องรถมินิ โอ้โห ผมต้องหนีไปอยู่เยอรมัน หนังสือพิมพ์ลงทุกวัน ทุก เจ็ดถึงแปด วัน สิบ วัน ทุกวัน แต่ไม่มีโซเชียลนะ ถ้ามีโซเชียลไม่ใช่เยอรมันนะ ต้องลงไปอยู่ในนรกแล้ว เชื่อว่าตอนนั้นคงจะดุดันมากจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ